Hi สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะครับ วันนี้นะผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูสเปคอย่างไม่เป็นทางการของมือถือจากค่าย Infinix นะฮะ นั่นก็คือ Infinix Note 30 นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า Infinix Note 30 เนี่ยจะมีสเปคตรงไหนน่าสนใจกันบ้าง แต่ก่อนจะไปดูนะครับผมฝากท่านผู้ชมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ ไป มีข้อมูลหลุดออกมาล่าสุดนะครับว่า Infinix เนี่ยเตรียมจะเปิดตัวมือถือในตระกูล Note นะฮะ นั่นก็คือ Infinix Note 30 Series นะครับสำหรับ Infinix Note 30 นะครับผมจะใช้หมายเลขรุ่น Infinix เอ็กซ์ หกแปดสามสาม บี นะครับ หรือชื่อที่ใช้เป็นทางการเนี่ยก็คือ Infinix Note 30 นะครับ ซึ่งข้อมูลดังกล่าวนะครับ ปรากฏอยู่ใน Google Play Console นะครับ ซึ่งบ่งบอกว่า Note Series รุ่นใหม่กำลังจะมา อย่างไรก็ตามนะครับ แทนที่ Infinix นะครับผมจะตั้งชื่อมือถือรุ่นใหม่นะครับ ซึ่งน่าจะใช้ชื่อว่า Infinix Note สิบสาม นะครับ แต่บริษัทกลับใช้ชื่อ Note 30 Series แทนนะครับ ซึ่งน่าจะให้สอดคล้องกับ Infinix Hot สามสิบ นะครับ ซึ่งกระโดดข้ามมาเลยนะฮะสำหรับสเปคของ Infinix Note 30 ที่ปรากฏอยู่บน Google Play Console นะครับ ในข้อมูลหลุดออกมานะครับว่าหน้าจอเนี่ยจะเป็นหน้าจอแบบ Punch Hole Display เจาะรูฝังกล้องเซลฟี่ตรงกลางด้านบนนะครับ ความละเอียดของหน้าจอนะครับจะอยู่ที่ Full เอช ดี Plus ความหนาแน่นของพิกเซลนะครับจะอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ ดี พี ไอ นะครับ ซึ่งขนาดของหน้าจอเนี่ยก็ยังไม่ระบุมานะครับว่าจะให้ขนาดหน้าจอมีเท่าไหร่เนาะสำหรับตัวชิปเซตเองนะครับผมจะใช้ชิปเซตของ MediaTek Helio G เก้าสิบเก้า นะครับบนสถาปัตยกรรมระดับ หก นาโนเมตร ซึ่งเป็นชิปเซตที่ Infinix ใช้มาเนิ่นนานนะครับผมแล้วก็ยังใช้อยู่เนาะอันจริงๆก็คือมีท่านผู้ชมหลายคนบ่นเหมือนกันนะครับว่าเมื่อไหร่จะเปลี่ยนตัวชิปเซตสักทีเนาะส่วน ซี พี ยู นะผมเป็นแบบ Octa Core นะฮะ จี พี ยู เป็นของ Mali จี ห้าเจ็ด เอ็ม ซี ทู นะฮะสำหรับตัวเครื่องนะผมให้แรมมาอยู่ที่ แปด กิกะไบต์ นะครับสำหรับ ROM นะผมน่าจะมี สอง ตัวเลือกนะครับผมนั่นก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ นะครับ ตัวเครื่องรันบนระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชันสิบสาม นะครับนอกจากนี้นะครับผมยังมีภาพหลุดของตัวเครื่องออกมานะครับ เผยให้เห็นถึงสีของตัวเครื่องนั่นก็คือสีม่วงนั่นเองนะครับ แล้วก็ด้านหลังของตัวเครื่องเนี่ยมีกล้องทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันนะครับ ประกอบไปด้วยกล้องหลักความละเอียด หกสิบสี่ เมกะพิกเซล และอีกเลนส์นะครับผมจะเป็นกล้องความละเอียด ห้า เมกะพิกเซล ส่วนอีกเลนส์นะผมยังไม่ทราบนะครับว่าจะเป็นเลนส์ความละเอียดเท่าไหร่แล้วก็เป็นเลนส์อะไรนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยก็ยังมีแฟลช แอล อี ดี มาให้ด้วยนะครับสำหรับข้อมูลที่หลุดออกมานะครับของ Infinix Note 30 Series นะฮะจะประกอบไปด้วย Infinix Note 30 นะครับ Infinix Note 30 Pro และ Infinix Note 30 วี ไอ พี Edition นะครับ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดนะครับผมก็ยังไม่ได้รับการคอนเฟิร์มนะครับว่าจะเป็นไปตามที่ข่าวลือออกมาหรือเปล่านะครับ นี่ก็เป็นสเปคทั้งหมดยังไม่เป็นทางการนะครับของ Infinix Note 30 Series นะฮะมือถือที่จะเปิดตัวใหม่ของค่าย Infinix เร็วนี้นะครับ ต้องมารอดูอีกทีนะครับว่า Infinix Note 30 Series เนี่ยจะเปิดมากี่รุ่นนะครับผมแล้วก็มีรุ่นอะไรบ้างนะฮะสำหรับ อี พี นี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย